สวัสดีครับพอชซ่า ดี ไอ วาย นะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องสาย แอร์โฟร์ นะครับ หรือสายหลอก แอร์โฟร์ นะครับ นี่นะครับ ใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะฮะ แล้วทำไมต้องใส่นะครับ คลิปนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปนะครับ กรุณากดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับโอเคมาดูหลักการทำงานของสาย แอร์โฟร์ คร่าวๆนะครับ ภายในตัวสาย แอร์โฟร์ นะครับ มันจะมีตัว อาร์ นะครับ ความต้านทานนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า resistor นะครับ ส่วนค่าอะไรนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่กล้าแกะดูครับ สายตัวนี้ยืมเพื่อนมาทดลองใช้งานนะครับ วันนี้จะมาใส่ใน Mitsubishi Triton นะครับ สายตัวนี้ทำหน้าที่หลอกอากาศนะครับ หลอกอากาศร้อนให้เป็นเย็นนะครับ เปรียบเสมือนเราขับรถเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลผิดๆนะครับ ไปยังกล่อง อี ซี ยู นะครับ บอกว่าเครื่องยนต์เย็นนะครับ ตอนนี้ ส่วนจะหลอกได้จริงหรือไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าจะหลอกเราอีกทีนี้ก็ไม่ทราบจริงๆนะครับ แล้วก็เปิดลิ้นนะครับ ปีกผีเสื้อนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้กล่องนะครับ สั่งจ่ายน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งผู้ผลิตสาย แอร์โฟร์ นะครับ แบบนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับ ถ้าใส่แล้วจะทำให้จ่ายน้ำมันดีขึ้นนะครับ ทำให้รอบไวขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ตอบสนองดีขึ้นครับ ขับสนุกขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปใส่กันครับ เดี๋ยวทดลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ จริงหรือไม่ตามที่เขาพูดมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปใส่ใน Mitsubishi Triton นะครับ เดี๋ยวไปทดลองกันเลยครับ โอเคครับ ครับมาดูวิธีการใส่สาย แอร์โฟร์ นะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็ถอดปลั๊กเดิมของรถนะครับ ออกก่อนครับ จะมีเขี้ยวสลักล็อกอยู่นะครับ ก็กดตรงนี้ลงไปนะครับ ให้เขี้ยวมันยกขึ้นแล้วก็ดึงครับ นี่ครับก็ปลายสายอีกด้านหนึ่งครับ มาเสียบต่อจากปลั๊ก แอร์โฟร์ นะครับ นี่ครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จนะครับ ก็เก็บสายเรียบร้อยครับนี่แค่นี้ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องดูครับ กดสวิตช์นะครับ ไฟไม่โชว์นะครับ ปกติครับ สตาร์ทเครื่องครับ ติดปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ไฟไม่โชว์นะครับ ถ้าเราใส่ถูกต้องนะครับ ตามที่เขาบอกมานะครับ ครับเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ ว่ารอบจะมาไวจริงอย่างที่เขาแกล้งไว้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ รอบหลังจากที่ใส่สายโฟร์แล้วครับ ส่วนตัวผมนะครับ หลังจากที่ใส่มาแล้วทดลองวิ่งประมาณ สองชั่วโมงนะครับ ก็วิ่งออกต่างจังหวัดด้วยครับ ส่วนตัวนะครับ ความคิดส่วนตัวนะครับ แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ ไม่รู้สึกนะครับ ไม่มีความแตกต่างครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ถามว่ารอบไวขึ้นไหมครับ ไม่ไวครับ ปกตินะครับนะแทบไม่ต่างจากเดิมเลยครับนะ รอบฟาดไหมก็ไม่ฟาดเหมือนเดิมนะครับ เดิมๆก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต่างกันมากนะครับ ใส่แล้วขับสนุกขึ้นไหมก็ก็เหมือนเดิมนะครับแทบไม่ต่างเลยครับ แนะนำนะครับ ถ้าใครอยากให้รอบมาไวขึ้นนะคันเร่งตอบสนองดีขึ้นนะครับ หรือคันเร่งไวขึ้นครับ แนะนำให้ไปใส่คันเร่งไฟฟ้าดีกว่าครับ จบกว่านะครับ ส่วนส่วนใครที่อยากใส่จริงๆนะครับ ถ้ามีเพื่อนใส่อยู่หรือคนรู้จักนะครับที่ใส่อยู่อยากจะใส่นะครับ ถ้าขอมาลองได้ก็ลองก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเสียตังค์ซื้อนะครับ ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ไปหาซื้อดูครับ ตาม Facebook ตาม Lazada ตาม Shopee ต่างๆมีนะครับ ราคาตั้งแต่ สามร้อย บาทนะครับ ถึง เก้าร้อย บาทครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์นะครับ ที่เขาจะโฆษณาตัวเองได้นะครับ สาย แอร์โฟร์ นี้ก็มีข้อดีนะครับ เรามาดูข้อดีกันนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีนะครับ ว่าใส่แล้วเป็นยังไงครับ ข้อดีของสาย แอร์โฟร์ นะครับ ปิดการทำงานของมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ ให้มอเตอร์ อี จี อาร์ เป็นศูนย์นะครับ ไม่ทำงานนะครับ เหมาะสำหรับรถป้ายแดงนะครับ รถใหม่ หรือใครต้องการอุด อี จี อาร์ นะครับ แบบไม่อยากรื้อเครื่องนะครับ แต่อยากปิด อี จี อาร์ นะครับ ก็แนะนำให้ใส่สาย แอร์โฟร์ นะครับ เหมาะมากครับสำหรับรถป้ายแดงรถใหม่นะครับ จากที่ผมดู Smart Gauge นะครับ ส่วนการบริโภคน้ำมันนะครับ หรือการกินน้ำมันครับแทบไม่ต่างครับ หรือเพิ่มก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ไม่กินน้ำมันมากนะครับแทบไม่แทบไม่เห็นผลนะครับ ต้องวัดกันยาวๆนะครับ ผมใส่นิดเดียวครับ ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงนะครับนี่ครับลองแตะคันเร่งดูครับ ก็ขึ้นนะครับ ปกตินะครับ ยังสัมผัสไม่ได้ครับว่ากินน้ำมันเยอะขึ้นไหมนะครับ ยังสัมผัสไม่ได้นะครับ เพราะว่า ใส่แป๊บเดียวครับ สายของเขาครับต้องเอามาคืนนะครับ มาดูข้อดีนะครับ ของการใส่สาย แอร์โฟร์ นะครับ ข้อดีเลยครับหนึ่งนะครับ ปิดการทำงานของมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ ป้องกันมอเตอร์ อี จี อาร์ พังนะครับ ถ้ามอเตอร์ อี จี อาร์ พังมานะครับ ก็หลายตังค์นะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากอุด อี จี อาร์ นะครับ แบบไม่อยากรื้อเครื่องนะครับ เครื่องยังใหม่อยู่ รถยังป้ายแดงอยู่นะครับ ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับเครื่องครับ กลัวประกันศูนย์ขาดนะครับ เราก็สามารถใส่สายหลอก แอร์โฟร์ ได้ครับ สามารถปิดทำงานของมอเตอร์ อี จี อาร์ ได้ครับ อันนี้เป็นข้อดีเลยครับ สิ่งนี้แหละครับที่ผมสนใจอยากจะหามาทดลองใช้งานครับ อยากจะใช้นะครับ ข้อดีข้อที่สองนะครับสำหรับรถใครนะครับที่มอเตอร์เกียร์พังนะครับ ยังไม่มีตังเปลี่ยนมอเตอร์เกียร์ใหม่หรือไม่อยากเปลี่ยนใหม่นะครับก็สายตัวนี้ช่วยได้ครับ ราคาหลักร้อยนะครับก็เอาไปใส่ได้ปิดการทำงานของมอเตอร์เกียร์นะครับทำให้หน้าเครื่องไม่โชว์นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมอเตอร์เกียร์ก็หลายตังค์อยู่ครับ ตัวนี้ช่วยได้เลยครับแนะนำเลยครับถ้าใครมอเตอร์เกียร์พังนะครับใส่ได้เลยครับ มีข้อดีแล้วต้องมีข้อเสียนะครับข้อเสียที่ผมสัมผัสได้ครับจากความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับที่ผมรับไม่ได้ที่ผมไม่อยากใส่นะครับ จริงๆผมอยากใส่เพื่อปิด อี อาร์ นะครับ ครับเรามาดูข้อเสียกันนะครับ ข้อเสียที่ผมรับไม่ได้ที่ผมเลือกที่ไม่ใส่นะครับเวลาเราดับเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะสั่นแรงมากครับสังเกตได้จากกระปุกเกียร์นะครับตรงนี้นะครับมันจะเหวี่ยงมากครับ ทำให้ มันจะเหวี่ยงมากกว่าปกตินะครับ จุดนี้ผมรับไม่ได้ครับผมเลยเลือกที่จะไม่ใส่นะครับถ้าใครรับจุดนี้ได้ก็ใส่ครับ ราคาก็ไม่แพงมากครับราคา ไม่ถึงพันนะครับสองสามร้อยครับแล้วแต่เจ้านะครับที่เราจะหาซื้อได้นะครับ มีข้อดีอยู่ครับข้อเสียคือทำให้เกียร์สั่นนะครับ การกินน้ำมันก็ไม่ได้มากขึ้นนะครับก็ ยังผมยังสัมผัสไม่ได้ครับเรื่องการกินน้ำมันนะครับแทบไม่ต่างครับ ส่วนข้อดีคือปิดการทำงานของมอเตอร์ อี อาร์ นะครับ นี่คือข้อดีเลยครับถ้าใครรับจุดนี้ได้ก็ใส่นะครับสำหรับเครื่องสั่นนะครับเดี๋ยวผมจะดับให้ดูนะครับ สังเกตนะครับเวลาเราดับเครื่องนะครับ สังเกตเลยครับ อย่างผมจะดับเครื่องแล้วนะครับ ดูครับ โยกแรงมากครับ นี่ครับจุดนี้แหละครับที่ผมรับไม่ได้นะครับผมกลัวจะมีปัญหาที่หลังนะครับเกี่ยวกับแท่นเครื่องหรืออะไรนะมีไม่มีผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมกลัวผมรับจุดนี้ไม่ได้ผมเรียกที่ไม่ใส่ครับ ที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับสังเกตได้ก็ เขย่าแรงเหมือนกันนะครับนี่ครับจุดนี้จุดเดียวนะครับที่ผมรับไม่ได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากที่รับชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากช่องเรานะครับช่องพอดซ่านะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อผู้ใช้งานนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ